ช่วยกันร้องด้วย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เป่าให้เป่าให้ ขอให้พี่เฟย์มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะทำอะไรก็สำเร็จสมหวังคิดอะไรก็สมปรารถนาทุกอย่างนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้รวยๆ ขอให้อะไรดีอะขอให้ดีทุกอย่างเลยอะหลังจากนั้นเค้กก็เสร็จเมโลดี้ เป็นเค้กหน้านิ่ม ช็อกโกแลต อร่อยมากเจ้านี้อยู่ที่เทอร์มินอลค่ะ ขอให้หน้าที่การงานก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะ ขอให้ เจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เป่าให้เพียง เฮ้เพราะว่าเมโลดี้ชอบกิน เค้กหน้านิ่มช็อกโกแลต ไม่มีอะไรมาก ใช่ สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่เฟย์